ขาใครโผล่มาเนี่ย ใครอยู่ข้างในครับ น้อง น้องดูมานครับผม น้องเหมียวนี่เอง ง่วงตลอดเลยนะเราอ้วน สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้หวานจะพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งของให้น้องแมวกันจ้า มาดูคอนโดกันค่ะ นี่ก็คือคอนโดน้องแมวนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็มีแล้วจ้า น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ มาชมราคากันนะคะว่ากี่บาทกันเอ่ย ก็จะมีตั้งแต่ราคา 3,000 กว่าบาทไปจนถึงหมื่นกว่าบาทเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะสวยมากๆค่ะ น่ารักมากๆเลย อย่างเป็นท่อยาวๆนี่นะคะ มาดูราคากันค่ะว่าเท่าไหร่ 249 ยูโรค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ก็จะเป็นราคา 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทประมาณนี้นะคะ 299 ก็คูณ 36 หรือ 37 ดูค่ะทุกคน ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นที่นอนน้องเหมียวนะคะทุกคน วันนี้หวานก็ตั้งใจมาซื้อที่นอนน้องเหมียวค่ะ ซื้อที่นอนใหม่ให้น้อง นี่ก็จะเป็นกระบะทรายนะคะทุกคน ก็ซื้อไป1กล่องค่ะ เอาไปให้แมวแม่ย่า เครื่องทำน้ำน้องเหมียว กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะทุกคน มาดูกันค่ะว่าน้องจะถูกใจที่นอนใหม่หรือเปล่า ตอนนี้ก็เริ่มดมพิสูจน์ดูแล้วนะคะว่ามนุษย์ซื้ออะไรมาเนี่ย <laughs> อุ๊ย คอนโดหนึ่งชั้น อันนี้หวานซื้อมาว่าจะเอาไปให้น้องแมวแม่ย่านะคะ แล้วก็ที่ตักฉี่ตักอึน้องมาด้วยค่ะทุกคน แล้วก็มีได้อะไรมาอีก อุ๊ย น้องจะเข้าไปแล้วค่ะทุกคน โอ้ยตกใจนิดหน่อย ขอโทษขอโทษ <laughs> ได้ผ้าห่มน้องมาจ้า ค่ะ แล้วก็จะมีอุ้ย วิ่งไปไหนแล้ว แล้วก็จะมีหนูน้อย2ตัวค่ะ หนู2ตัวค่ะ แล้วก็มีกระบะทรายค่ะ ซื้อกระบะทรายมา เอาไปให้แม่ย่าแล้วค่ะ ลืมถ่าย <laughs> แม่ย่าเขาก็มีแมวน้องเหมียวอยู่ตัวหนึ่งค่ะ สีดำอยู่ข้างล่างค่ะ ฮัลโหลดูมาน ผมชื่อดูมานครับทุกคน โห มาสำรวจที่นอนเหรอลูก สำรวจใหญ่เลย เข้าไปเร็ว เข้าไปเลยเข้าไม่เอ่ย อุ้ย ตกใจ ตกใจอะไรล่ะขอโทษ ขอโทษ <laughs> สงสัย สงสัย มนุษย์ซื้ออะไรมา วันนี้ก็ได้ผ้าห่มน้องมาด้วยจ้าทุกคน ผ้าห่ม นุ่มๆ ฮัลโหล ได้ผ้าห่มซึมมาเลยนะ ซึมง่วงๆเลยนะ เราเนี่ย ง่วงซึมเลยทีเดียว โห เตรียมตัวจะนอนตลอดเลยนะดูมัน อุ่นใช่ไหมล่ะ <laughs> ชอบผ้าห่มไหมครับ ก็ได้อยู่นะมนุษย์ เอ๊ะเอ๊ะมีคนกวน อย่ากวนนะมนุษย์ เมียว เข้าไปเลยเข้าไปเลย อย่าบังคับจิ เดี๋ยวเข้าไปเองมนุษย์เนี่ยวุ่นวายชะมัดเลยนะ Guck mal, guck mal, guck mal. <laughs> Gefällt es dir? Hm? Gefällt es dir? Ja? Hm? Ui, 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 ui. Cui, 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 cui. เหมียว Hm? Gefällt es dir? Nochmal. Ja, noch eine. Noch eine hier. Guck mal. อุ๊ยสรุปคือน้องชอบที่นอนใหม่นะคะทุกคนเข้าไปอยู่ข้างในนั้นแล้วจ้า ก็ซื้อมาให้น้องนอนสลับกับคอนโดนะคะ ที่นอนเก่าก็คือเละแล้วค่ะ <laughs> ถูกใจใหญ่เลยอยู่ข้างใน เอาเนี่ย หนูสองตัว เอาไปเล่นด้วยนะ รวยนะเราน่ะ มีทั้งบ้าน มีทั้งคอนโด มีที่นอน อิจฉาน้องแมวจังเลยเนี่ย <laughs>